ดีครับ วันนี้มาพบกับน้องเฟรม น้องเฟรมพามาดูดับที่ร่มเงาไม้เชิญชมจังได้เลยครับ ภายในบ้านนี้มีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว สีของบ้านหลังนี้เป็นสีเทาจับขาว ทางบริษัทเราแถมแทงน้ำให้ สวยมากๆเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นภายในตัวบ้านของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟ บริษัทเราเปลี่ยนใหม่ให้เหมาะเลยครับยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นห้องครัวของบ้านหลังนี้ครับกว้างมากๆเลยครับ ว่าจะเป็นบางซิงหรือซิงล้างจานเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ สวยงามมากๆเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นห้องน้ำของเรานะครับผุดพังอ่างล้างหน้า บัวใช้ชำระ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับและท่อนั่งสบายมากๆเลยครับ เดี๋ยวน้องเฟรมพาไปดูชมทั้งบงครับ ตามมาครับ แล้วนี่ก็เป็นห้องนอนห้องแรกของเรานะครับ สามารถวางเตียงแล้วตู้ได้สวยมากเลยครับ ห้องนี้นะครับวิวหลังบ้านสวยมากๆเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นห้องนอนห้องที่สองของเรานะครับพิเศษของห้องนอนห้องนี้นะครับ มีห้องน้ำที่สามารถเปิดปิดเข้าหากันได้ มี terrace ที่สามารถนั่งชมวิวได้ครับ แล้วนี่ก็เป็น terrace ของบ้านหลังนี้ครับมังนาจ่าลมเด้งห้าลูกค้าท่านใดสนใจบ้างสามารถติดต่อหรือโทรมาสอบถามมงคยางศูนย์แปดเก้า ห้าสามห้า หกหนึ่งสองห้าหรือ inbox เพจมาได้เลยครับ วันนี้น้องเฟรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย